วันนี้พี่วาฬและผองเพื่อนจะมาชวนตั้งเป้าหมายในการประหยัดพลังงาน เพื่อความยั่งยืนในอนาคตของโลกเรากันเถอะ
สำหรับพี่วาฬและลักกี้ เราตั้งใจจะแยกขยะกันอย่างจริงจัง ส่วนวิธีการแบ่งแยกขยะก็คือ ขยะทั่วไปหรือขยะย่อยสลายยาก เป็นขยะจำพวกเศษกระดาษ ซองพลาสติก เปลือกลูกอม หรือของจำพวกที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่
ขยะรีไซเคิล ขยะที่ยังใช้ได้ มักเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วหรือวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก
ขยะเปียกหรือขยะย่อยสลายได้ คือเศษอาหารและพืชผักที่เหลือจากการรับประทาน สามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นได้ อย่างเช่นการนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์
ขยะอันตราย ขยะมีพิษอันตรายที่อาจมีสารปนเปื้อนไปกับสภาพแวดล้อมได้ ต้องถูกกำจัดอย่างถูกวิธี สำหรับประโยชน์ของการแยกขยะนั้น สิ่งแรกคือช่วยลดปริมาณขยะ ช่วยลดโลกร้อน ลดมลพิษ
และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะขยะแต่ละประเภทจะถูกกำจัดอย่างถูกต้อง
และพี่ช้างก็จะหันมาใช้ถุงผ้าและพกกระบอกน้ำให้เป็นกิจวัตรประจำวันให้ชิน เพื่อเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติก เพราะถุงพลาสติกมีข้อเสียทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ต้องใช้เวลาย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ และถ้าทุกคนหันมาใช้ถุงผ้าเพียงสัปดาห์ละหนึ่งวัน จะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านถุงต่อปี เพราะฉะนั้นเราหันมาใช้ถุงผ้าเพื่อลดภาวะโลกร้อนกันดีกว่านะ
ส่วนตัวมาดามโดโดเอง เลือกวิธีอาบน้ำเย็นและซักผ้าด้วยน้ำเย็นแทนการใช้น้ำอุ่น เพราะการใช้น้ำอุ่นใช้พลังงานไฟฟ้าสูงมาก ถ้าเราหันมาอาบน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติ ก็ลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมต่อปี และการซักผ้าด้วยน้ำร้อนในเครื่องซักผ้าหนึ่งครั้ง ใช้เงินและพลังงานเท่ากับการซักผ้าด้วยน้ำเย็นถึง สิบ ครั้งเลยนะ
ส่วนโอซูล่าเองก็จะปรับอุณหภูมิแอร์และลดการใช้งานแอร์เมื่อไม่จำเป็น โดยการตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา และยังมีผลช่วยไม่ให้แอร์ทำงานหนักจนเกินไป ประหยัดทั้งพลังงานและพลังเงินในกระเป๋าอีกด้วย
รู้แบบนี้แล้วเราควรมาช่วยกันลดภาวะโลกร้อน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งโดยวิธีง่ายๆ ไปกับพวกเราเหล่าพลังวาฬกันนะครับ